สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องการพาลูกมาเมืองนอกจักหน่อยค่ะเพื่อนๆ เอาเว้าถึงสองคนโตเนาะ ลูกสองคนโต ผู้หญิงผู้ชายคนโตของฉัน ฉันเดินทางพาลูกมาต่างประเทศค่ะเพื่อนๆ การออกนอกประเทศนี่สำคัญที่สุดคือแล้วแต่ดวงนำจ้ะเพื่อนๆ ว่าเฮาสิเจอ ตม. ท่านใดที่นิสัยดีใจดีกับเฮา แต่ละประเทศก็สิตรวจเข้มงวดต่างกันเพื่อนๆ บอกก่อนนะคะว่าก่อนฉันสิเอาลูกสองคนโตมานำ ฉันต้องมีงานทำ มีหลักประกันว่าลูกมีที่อยู่อาศัยและมีเงินให้ใช้เพียงพอ สามารถการันตีให้ลูกมาอยู่กับของได้ หลักๆ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือพาสปอร์ตกับสูติบัตรค่ะเพื่อนๆ บางคนที่เดินทางมาโดยที่มีผู้ปกครองหรือสามีบ่ได้มานำก็ต้องเซ็นใบยินยอมอนุญาตให้ออกนอกประเทศ มีหลักๆ อยู่สามโตนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ ส่วนตัวฉันเองบ่ได้ขอใบอนุญาตจากสามีคนเก่า เนื่องด้วยฉันกับพ่อของเด็กน้อยเลิกลากันไป หย่ากันเรียบร้อย ฉันก็ต้องไปเตรียมเอกสารใบหย่าไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าในสัญญาหย่าของฉันระบุว่าลูกอยู่ในการปกครองของฉันแต่เพียงผู้เดียว เคสแต่ละเคสแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันเพื่อนๆ แต่ก่อนใดที่เฮาสิได้มา ตม. นี่ เฮาก็ต้องไปขอวีซ่าซะก่อนว่าเฮาสิขอวีซ่ามาประเภทใด เอิ้นง่ายๆ ก็คือวีซ่าบุตรติดตามมารดาหรือบิดา การขอวีซ่าชนิดนี้ค่อนข้างที่สิง่ายถ้าเอกสารเฮาเพียบพร้อม สิ่งที่ฉันเตรียมไปขอวีซ่าก็คือใบสูติบัตรของลูกๆ สองคนโต ทะเบียนบ้าน หรือแบบสำรองทะเบียนบ้าน หรือใบถ่ายเอกสารนั่นเอง สิ่งที่ขาดบ่ได้คือ ปค 14 หรือหนังสือรับรองบุตรในอำนาจการปกครองของมารดาหรือบิดา ใบเปลี่ยนชื่อหรือใบเปลี่ยนนามสกุลของลูกหรือของบิดามารดา ถ้าหากมีการเปลี่ยนนามสกุลหรือเปลี่ยนชื่อ ลูกของฉันสองคนนามสกุลบ่คือฉัน คือใช้นามสกุลพ่อของเขา แต่สิ่งนี้ก็บ่ใช่ปัญหาสำหรับเอกสารของฉัน เพราะฉันสิใช้ใบหย่าเป็นตัวควบคู่อีกตัวหนึ่ง เพื่อยืนยันว่าฉันมีสิทธิ์เต็มที่ในการปกครองบุตรทั้งสองคน เพื่อสามารถนำเขาออกนอกประเทศได้ และก็บ่ติดขัดกับ ตม. วีซ่าแบบนี้ส่วนมากสำหรับครอบครัวพ่อแม่มาหาบุตร หรือบุตรมาหาพ่อแม่ มันสิง่ายค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าวีซ่าชนิดนี้เขาบ่สามารถปฏิเสธเฮา สำคัญคือเอกสารหรือความพร้อมของเราต้องพร้อมจริงๆ
เพราะเขาบ่สามารถกีดกั้นบ่ให้ลูกมาหา
เพราะว่าแต่ละประเทศเขาค่อนข้างที่สิเข้มงวด บ่แม่นเอาลูกเอาเต้ามาละเป็นภาระของประเทศเขา มันบ่แม่น เฮาเป็นพ่อแม่เฮาก็ต้องมีอิหยังยืนยันได้ว่าเฮาสามารถเลี้ยงดูปูเสื่อลูกเฮาได้
บ่เป็นภาระให้กับประเทศของเพิ่น